โชคชะตามีวิธีเล่นตลกกับมนุษย์อยู่เสมอ จักรวาลและความเป็นไปได้อันไม่สิ้นสุด ถ้าหากวันนั้นคนที่โดนกระสุนยิงไม่ใช่เชอรี่แต่เป็นลูลูแทน จะเกิดอะไรขึ้นกับจักรวาลของ Code Geass โดยเรื่องราวถูกบอกเล่าภายใน Code Geass Genesic Re CODE Event ของเชอรี่ ณ เวลาปัจจุบันตัวเกมได้ทำการปิดบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ยังไม่ได้ถูกบอกเล่าและยังถูกพูดถึงอยู่ถึงปัจจุบันนี้อยู่
ルル、よかった。最後に話せて。
อีเวนต์ถูกบอกเล่า ในช่วงเวลาของ Code Geass อาร์ สอง ในตอนที่ สิบสาม ช่วงเวลาที่เชอรี่ได้รับความทรงจำกลับมาแล้ว มีความสับสนและความไม่เข้าใจถาโถมเข้ามา อาการลูลูสเองก็กำลังโดนเจ้าส้มไล่ตามอยู่ เชอรี่เด็กสาวธรรมดาแต่กลับหลงรักผู้ชายคนหนึ่ง เด็กหนุ่มที่ไม่ธรรมดา เด็กหนุ่มผู้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและทำลายโลกนี้ทิ้ง เพื่อสร้างโลกใบใหม่ที่ดียิ่งขึ้น ณ ช่วงเวลาของ Code Geass Re Code ณ ตรงนี้ ช่วงเวลาจะแตกต่างกัน เจเรมี่กับลูลูสจะเคลียร์ใจกันได้อย่างรวดเร็วก่อนจะไปถึงสถานีรถไฟซะด้วยซ้ำ เขาพูดคุยและทำความเข้าใจกันกับสถานการณ์มากมาย และก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เจเรมี่ได้แสดงความภักดีต่อลูลูสวีวิชเนีย
ロロ。
ถ้ากันเชอรี่กับโรโร และเวลานั้นทั้งคู่ก็พูดคุยกันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
答えて、ロロ。あなたはルルが好き？
うるさい、うるさい。あなたはギアスを使わずに殺してあげる。苦しみながら死ぬんだね。え？どうして？
ルル！
แล้วลูลูสก็มาพบเห็นทันที แล้วก็ปืนยิงใส่เชอรี่ ในตัวเกมกับอนิเมะความจริงแล้วมันเป็นเวลาที่ใกล้กันมาก มันห่างกันไม่กี่เสี้ยววินาที ลูลูสเห็นโลโลทำการยิงใส่เชอรี่ และลูลูสก็รับกระสุนแทนเชอรี่นั่นเอง นี่จึงทำให้เกิดโชคชะตาที่เปลี่ยนผันของลูลูส
願い？
กับเชอรี่ เชอรี่เป็นผู้รอดชีวิต
ルルの願い。
เพราะว่าลูลูสรับกระสุนแทน เชอรี่จึงกลายมาเป็นตัวแทนของลูลูสและทำความสนายของลูลูสในการสร้างโลกนาลีที่สามารถยิ้มได้อย่างมีความสุข
ナナちゃん。そうか。ルルはそのためにゼロに。わかった。大丈夫。ルルの願い、私が絶対に叶えてみせるから。だから死なないで。
に、兄さん、ごめん。僕は兄さんを撃つつもりじゃ。僕は兄さんを守ろうとして。
ในช่วงเวลาวาระสุดท้ายของลูลูส ลูลูสเรียกโลโลเข้ามาให้เข้าไปหาในใกล้ๆภายในระยะสายตา และได้ใช้กริอัสบังคับให้ติดตามเชอรี่ไป
分かったよ、
ต่อจากนั้นลูลูสวีบิทเนียก็ได้เสียชีวิตลงณเวลานั้นณตรงนั้นนั่นเอง
兄さん。僕はシャーリーに従う。
เจเรมี่เพิ่งแสดงความภักดีต่อลูลูสไปไม่กี่วินาทีนั่นเอง ได้ออกมาเห็นศพของผู้เป็นนายในหัวได้เสียชีวิตลง ซึ่งเขาก็รู้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เขาไม่ได้โกรธแค้นโลโล เพราะว่าตอนนี้โลโลได้โดนเกียร์ของลูลูสไปแล้ว และต้องภักดีต่อเชอรี่ ทางการเชอรี่ก็คือผู้แบกรับความปรารถนาของลูลูส เพราะงั้นเจเรมี่จึงจะทำการติดตามเชอรี่ไปด้วยเวลาเดียวกัน เชอรี่ โลโล และเจเรมี่ ทั้งสามคนได้เดินทางไปที่ฐานทัพลับของกลุ่มภาคีอัศวินดำ แล้วก็โดนสมาชิกขัดขวางไว้ เพราะงงและสงสัยว่าสามคนนี้เป็นใครมาจากไหน แล้วอยู่ๆซีโร่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ได้พาทั้งสามคนเข้าสู่ฐานทัพลับ ผู้ที่อยู่ภายใต้หน้ากากของซีโร่คนปัจจุบันก็คือ ซี ทู ซี ทู งงและก็สงสัยว่าทำไมเชอรี่ถึงอยู่ที่นี่
あなたがシーツーさんなんです。
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับลูลูส เชอรี่จึงเล่าทุกอย่างให้ฟัง ว่าลูลูสรับกระสุนแทนตนแล้วก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ซึ่งน้ำเสียงของ ซี ทู ที่ได้ได้ยินเรื่องพวกนี้
私を守って命を落としました。
น้ำเสียงซี ทูไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ว่า
だから
ก็มีน้ำตาไหลลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
私にはルルの果たせなかったことをなす義務があるんです。
แม่มดเองก็มีหัวใจ ซี ทู ได้ถามตรงๆว่าศพของลูลูสอยู่ที่ไหน
はい。
เชอรี่จึงบอกว่าณปัจจุบันถูกแช่แข็งไว้ในที่ที่ไม่มีใครหาเจออย่างแน่นอน
ここに来るまでの数日間、ルルが残した資料を読んだり、
เชอรี่ได้รับความปรารถนาของลูลูส
ジェレミアさんやロロから聞いて、ルルが何をして
แล้วก็ความฝันไว้ เชอรี่จึงจะทำตามที่ลูลูสต้องการ
何をなそうとしたかを調べました。
คือคือการสร้างโลกที่นานารีสามารถมีรอยยิ้มได้อย่างมีความสุข
その中にシーツーさん、あなたのことも綴られていました。
ตอนนั้นเชอรี่ก็ได้อ่านเอกสารทั้งหมดที่ซีโร่ทิ้งไว้ และเชอรี่ก็ประจำตัวเป็นเลขาสมาชิกคนใหม่ของกลุ่มภาคีอัศวินดำ แล้วก็ให้ทำตามแผนการของซีโร่
すみません。
ซึ่งซีโร่ปัจจุบันนี้ก็คือ
次の大きな戦いに必要だとしか。
ซี ทู เจเรมี่ เจเรมี่ได้ไปหา วี ทู แล้วก็เชอรี่กับโลโลทั้งสองคนทำตามแผนที่ ซีโร่ทิ้งไว้ แล้วคนที่เป็นซีโร่ณปัจจุบันก็คือ ซี ทู ซึ่งได้รับบทบาทนี้ไปเรื่อยๆ มันจะคาบเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลัก ถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องหลักหลังจากเชอรี่เสียชีวิตลง ลูลูสจะได้รับ แรงผลักดันมหาศาลมาก แล้วก็ทำลายกลุ่มลัทธิกลุ่มสถาบันวิจัย และชาก็จะเอาตัว ซี ทู ไป เข้าสู่โลกแห่งซี นี่คือเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้น แต่ว่าครั้งนี้จะไม่เกิด สถาบันวิจัยคนที่จัดการ วี ทู คือเจเรมี่ เจเรมี่ใช้วิธีการใดก็ไม่รู้ แต่สามารถไปถึงคอร์เนเลีย แล้วก็ร่วมมือกับคอร์เนเลียได้สำเร็จ เรื่องของชา ชาจะต้องได้ตัว ซี ทู แต่ครั้งนี้ ซี ทู ไม่ร่วมแผนการกับชา เพราะว่าการจากไปของลูลูสมันมีแรงผลักดันมหาศาลให้กับตัว ซี ทู จึงไม่ได้ร่วมกับแผนของชา และร่วมมือกับเชอรี่แทน ทำให้ ซี ทู ตัวปัจจุบันนี้รับบทเป็นซีโร่ เหตุการณ์ครั้งนี้มันมีแผนการครั้งหนึ่งที่เชอรี่เลือกที่จะออกรบไปแนวหน้า แต่ว่าเชอรี่ก็โดนยิงตกไม่เสียชีวิตนะ แต่ว่าได้เจอโลโล โลโลเข้ามาช่วยเชอรี่ และโลโลก็พาเชอรี่ออกจากสถานการณ์นี้ ซึ่งเชอรี่ก็ขอบคุณกับโลโล และก็งงว่า เมื่อก่อนโลโลไม่ใช่คนที่เชื่อใจเชอรี่ขนาดนี้ แล้วก็เชอรี่ก็ได้รับรู้แล้วว่าการไปอยู่แนวหน้า การเห็นคนฆ่าฟัน การเห็นสงครามมันเป็นยังไง แต่เชอรี่ก็ยังจะดึงความปรารถนาของลูลูสและทำความปรารถนานั้นอยู่ดี แล้วก็เป็นห่วงโลโลนิดๆหน่อยๆในการกระทำครั้งนี้ว่าบาดเจ็บอะไรไหม แต่ทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกัน
ロロに私に従えとギアスをかけたのか気になったの。私をロロから守るためなら他の命令もあったのに。
แผนการของซีโร่ หลังจากที่ไซเดลสร้างนายมนที่สำเร็จตามเนื้อเรื่องหลักไซเดลจะเข้าไปปั่นกลุ่มภาคีอัศวินดำให้แตกกระจายถูกต้องไหม แต่ว่าครั้งนี้มันทำไม่ได้ เพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังครั้งนี้ในซีโร่ไม่ใช่ลูลูสอีกแล้ว อ่าไซเดลจึงล้มไป และแผนการที่ซีโร่ทิ้งไว้ให้กับเชอรี่และทุกคน ก็คือการรวมสหพันธรัฐ สหพันธ์นานาประเทศทั้งหมดรวมตัวกัน คำบาดบริทาเนีย โดยมีกลุ่มภาคีอัศวินดำ คอยสนับสนุน ซึ่งคางูระในครั้งนี้ก็รับรู้เหมือนกันว่าคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากตอนนี้ไม่ใช่ลูลูส เจ้าตัวรู้แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้ความจริง แล้วก็รับเรื่องนี้ไม่ได้ด้วยว่าจะยอมรับให้ว่าลูลูสจากไปแล้ว ตอนนี้ข่าวก็จะประกาศเกี่ยวกับสหพันธรัฐที่รวมตัวกัน คือในรวมกันในประเทศโดยมีกลุ่มภาคีสีดำเป็นคนช่วยกันในวันที่ปรึกษา นี่คือแผนการที่ซีโร่ทิ้งไว้กับทุกคน ซึ่ง ซี ทู ก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมเชอรี่สามารถทำแผนการของ ลูรูสได้ขนาดนี้ เชอรี่ก็บอกว่าทำตามเอกสารที่ลูรูสวางแผนไว้หมดแล้ว ซี ทู จึงจะมอบบทบาทของการเป็นซีโร่ให้กับเชอรี่ เพราะว่าเห็นแล้วว่าจิตใจที่แน่วแน่และความเด็ดเดี่ยวของเธอมันเป็นของจริง มันไม่ใช่คำลมปากที่ว่าจะทำแค่อย่างเดียว งั้นเชอรี่นะตอนนี้ก็คือซีโร่ เธอตัดสินใจแล้วว่าจะทำความปรารถนาของลูให้เป็นจริง
今こそルルの願いのため、ナナちゃんを取り戻す。
ซึ่งแน่นอนผลตอบรับกับบริทาเนียคือสงคราม ซึ่งแน่นอนว่าซีโร่ไม่ได้ทิ้งไว้แค่เอกสารในการกระทำแต่รวมถึงแผนการรบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลายๆแผนการ ซึ่งเชอรี่ก็นำแผนการเหล่านั้นมาใช้งาน เชอรี่และซีทูได้ขับหุ่นของลูรุสไปสู่แนวหน้า เป้าหมายก็คือซูซาคุและก็นานารี
すみません。ナイトメアの操縦だけはうまくならなくて。
ซึ่งแน่นอนว่าเจเรมี่ได้ร่วมสงครามครั้งนี้ แล้วก็ได้ช่วยพวกเชอรี่ในการต่อสู้ การต่อสู้ชลมุนกันมาก เป้าหมายคือการช่วยคาเรน คาเรนก็จะได้รับหุ่นใหม่ แล้วก็ช่วยนานารีออกมาได้ คนที่ช่วยนานารีออกมาในครั้งนี้
やっと見つけたよ、ナナリ。
คือโลโล โลโลได้เก็บไปช่วยนานารี จึงทำให้ในตามเนื้อเรื่องหลัก
僕はロロ。
เชอนานารีอ่ะมันจะถูก
ナナリーを安全な場所に連れて行くように言われているんだ。
ยิง ตู้มหายไปสักพักใหญ่ แล้วก็จะกลับมาตอนตอนองค์สุดท้ายอย่างเงี้ย ครั้งนี้คนที่ไปช่วยคือโลโล เนื้อเรื่องก็จะเข้าสู่องค์สุดท้ายของเนื้อเรื่องรอบนี้ จะเป็นเนื้อเรื่องของห้าตัวละครหลักได้เข้ามาประชุมกัน จะมีสุตคุรุ นานารี จะมีซีโร่ ภายในจะเป็นเชอรี่ คาเรน ซีทู ในช่วงแรกของการพูดคุย ซูซาคุจะพูดถึงเรื่องของยูฟี่ที่ลูรุได้ทำมันยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด นารี่ก็จะงงว่า เอ้า พี่ชายกูเกี่ยวกับซีโร่ แต่ว่าซีโร่ก็จะพูดว่าฉันยกโทษให้เขาได้
でも
แล้วก็จะเปิดหน้ากากออกมาเป็นเชอรี่
私は許したわ。
ทุกคนก็จะงงไปหมดว่าลูรุหลักหายไปไหน เชอรี่พูดถึงการจากไปของลูรุให้กับทุกคนฟัง
ええ、私がゼロよ。ルルはもういない。ルルは死んだの。私をかばって命を落とした。
嘘なんかじゃない。これが嘘だったらどんなにいいか。でもルルはもういない。どんなに望んでもルルは戻ってこないの。
เชอรี่จะพูดถึงการจากไปของลูลุสให้ทุกคนฟัง เซอร์สคูก็จะพูดเสียงดังว่าอย่ามาโกหกนะมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เชอรี่บอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องโกหก มันไม่ใช่เรื่องโกหก จะดีแค่ไหนถ้ามันเป็นเรื่องโกหก แต่ว่าความเป็นจริงแล้วลูลุสจากไปแล้ว ต่อให้หวังแค่ไหนก็ตามลูลุสก็ไม่มีทางกลับมา ซีทูก็จะช่วยยืนยันในการจากไปของลูลุส นาราลี่ก็จะร้องไห้ว่าพี่ชายของเธอนั้นได้จากไปแล้วจริงๆนาราลี่ทำได้แค่ร้องไห้ต่อการจากไปของพี่ชาย ซูซาคุก็ทำหน้าเศร้าแบบเห็นได้ชัดเจน
ルルの果たせなかったことを果たすためだよ。
ซูรุถามว่าทำไมเชอรี่ถึงมาเป็นชิโร่ เพื่อทำความปรารถนาสุดท้ายของลูลูส
ルルは私を守って命を落とした。
ในการสร้างโลกที่นารี่สามารถยิ้มได้อย่างมีความสุข
だから私にはその義務があるの。
นารี่จึงได้รู้ว่าเหตุผลในการพี่พี่ชายทำไมถึงได้เป็นซีโร่ เชอรี่อยากคุยกับนานาจังแล้วก็ซูซาคุเพื่อสร้างโลกที่แม้แต่คนไม่มีอำนาจก็สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้
ルルが望んだのはナナちゃんやみんなが安心して暮らせる世界。それがルルの願いであり、私の願いでもあるから。
จบการสังเกตการณ์ ในช่วงท้ายเชอรี่ในสองช่วงเวลาได้มาเจอกัน
そこにいるのが観測者さん？
โลกที่มีรูรูทกับโลกที่ไม่มีรูรูทได้เข้ามาพูดคุยกัน คำพูดสุดท้ายของทั้งคู่คือเชอรี่ในชุดซีโร่จะฝากทักทายรูรูทด้วยนะ เชอรี่ในชุดนักเรียนก็จะตอบว่าเฮ้ยไว้ใจฉันได้เลย จบในเรื่องอีเวนต์ครับ
ルルのことよろしくね。うん、任された。
ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ยังคงกดไลค์กดติดตาม อ่าแล้วก็สมาชิกด้วย ผมก็ตกใจ คือสมาชิกช่องผมอ่ะมันจะมีอิโมจิ กับอ่าตัวเกม ลองเข้าไปเช็คได้มันมีเกมที่ผมมีเฉพาะเลยเป็นเกม คอนเปต้าประมาณนั้น ที่มันเอาไปลง stream หรือเอาไปไลฟ์ไม่ได้ ก็อยู่ในนั้นนั่นแหละ ลองเข้าไปดูได้มีสองสามเกม แล้วก็ผมก็ไม่รู้กันว่าจะทำอะไรต่อกับช่อง คือตอนนั้นเนี้ยแฟนเพจผมอ่ะมันไม่เขียวแต่ตอนนี้มันกลับมาเขียวแล้ว ผมลงได้ตามปกติ ก่อนหน้านั้นผมลงอะไรไม่ได้เลย อ่า นั่นแหละสาเหตุที่ผมหายไปสองสามเดือน ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ ความจริงผมจะลงในทวิต แต่ว่าผมลืมไป ผมขี้เกียจเล่นทวิต แล้วผมก็ไม่อยากเล่น TikTok ด้วย ช่างมันละกัน ทั้งนั้นก็ลอยไปเลย ทีเนี้ยผมอะเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟน Code Geass ก็เลยเอาในเรื่องตรงนี้ที่ผมเคยเขียนมามาสรุปให้ฟัง และในเรื่องต่อไปที่ผมจะเขียนก็ไม่รู้มันจะเรื่องอะไรก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาทำคลิปเลยดี แต่น่าจะอยู่ในจักรวาล Code Geass สักพักหนึ่ง เพราะตอนนี้ในเรื่อง Story มันเพิ่งจบไปในเรื่องหลักแต่ถ้าทำคลิปยาวของภาคนั้นอะยาวมากเลย อาจจะทำสรุปมายะกับ นั่นแหละ อาจจะสรุปตระกูลนี้ว่าเป็นอะไรเป็นผ่านๆไปเลยละกัน น่าจะง่ายกว่า <laughs> อืม ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามแฟนเพจมันจะครึ่งหมื่นแล้วก็ถ้าถึงก็ดีฮะ ซึ่งณปัจจุบันผมมีปัญหาเรื่องกับไมค์คือเห็นชัดเจนแล้วเสียงในไมค์ในคลิปวิดีโอนี้มีปัญหา แล้วก็รวมถึง โน้ตบุ๊กผมอยากอัปเกรดมาก แต่ก็ยังไม่ได้อัปเกรดสักทีคือจะซ่อม แต่ยังไม่ได้ซ่อม ก็มันก็เลยมีปัญหาร่วมกันไปเลย แล้วก็จะพยายามแล้วกันค่ะขอบคุณมากครับ